เสร็จเรียบร้อยแล้วที่เราทำกัน
หอ
นี่ ลองชิมดูนะว่า
หอม ค่ะ
ใช้ได้หรือเปล่า
<laughs> อุ้ย
<laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าถามเลยว่าตอนนี้มีคนรู้ใจหรือยัง
ยังยังยัง
แล้วคนนั้นน่ะ
คนไหนคะ
น้องคนนั้นน่ะ
น้องคนไหนคะ
น้องที่เลี้ยงสฟิงค์อ่ะ
อ๋อยพุยบ้าเรานี่ไปนานแล้วเออค่ะ
<laughs> จริงเหรอ มา
ไม่ไม่จริงๆ
ก็คือเป็นเพื่อนกันตอนนี้
ใช่เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันค่ะแบบ
อืม เคยมาออกรายการพี่อ๋อมด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่ เขาก็พูดถึงน้องนะ
อ๋อ จริงเหรอ
อืม
หนูเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
อ๋อจริง
เมาเหรอ
เมา
เมาว่า
เมาลีเมาลี
เมาว่าอะไร
<laughs> เขาบอกน่ารักอย่างงู้นอย่างนี้ชมใหญ่
อ๋อเหรอ
อืม
อุ้ยเขา ควงสาวใหม่แล้วพอ
ไปควงสาวใหม่ <laughs> แต่เราก็ยังไม่มีใครมาดามใจ
นี่เป็น
คุยคุย
อืม
น้องโบวี่สเปคเป็นยังไงอะคะชอบคนแบบยังไงแบบ
ถ้าเป็น
ลักษณะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนสเปคตั้งต้นเนี่ย คือเราหมวยเราจะชอบคนตี๋ๆเป็นเหมือนแบบชอบคนเหมือนเราอะแบบเชื้อชาติเผ่าพงพันธุ์เดียวกันมาจากเมืองจีนอะไรอย่างงี้อากงอาม่าเสือผืนหมอนใบมา
ขาวไหม อ่า <laughs> เออเออ แต่ดูไม่หมวยเท่าไหร่นะ
โหน้องหมวยมาก
จริงเหรอน้องแบบว่า
เราดูยิ้มสิ
<laughs> โอเค
<laughs> ตาเป็นสระอีไม่เห็นไม่เห็นตาเลย
เออ ก็คือชอบเป็นแบบออกขาวๆนิดนึงตี๋ๆหน่อย
ชอบ อาจจะไม่จำเป็นต้องขาวก็ได้แต่ชอบตี๋ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบพอโตขึ้นมานะคะโบสังเกต
อืม
คนที่โบชอบแต่ละคนก็ไม่หน้าตาไม่เหมือนกัน <laughs> คือแบบ
เปลี่ยนไป
ไม่มันไม่เชิงมันบางทีแค่มันชอบมันก็ชอบอะพี่หอมเป็นปะ แบบ
เป็นพี่ยังไม่มีสเปค
มัน ใช่ถูกต้อง
อืม
มันแค่เจอแล้วเฮ้ยมันเหมือนมันมีอะไรอะคือชอบก็คือชอบอะแค่นั้นอืม
คุยอ่ะแล้วเวลาคุยบอกไม่ถูกเนาะ
อืมมันหลายๆอย่างรวมกันบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ อ่าบุคลิกหรือว่าแบบไม่รู้ดิอาจสมมติว่ามองผู้ชายมองยังไงก่อน ผู้ชายเดินมาเนี่ยเนี่ยมองที่ส่วนไหน
ส่วนใหญ่ก็ดูรวมๆนะ คือเราก็จะดูแบบว่าดูทั้งหมดอะแบบการแต่งตัวรูปร่างท่าทางการเดินดูรวมๆก่อนอะไรอย่างนี้เนาะแล้วเราก็ค่อยแบบอย่างผู้ชายบางคนหน้าไม่ได้หล่อแต่โดยรวมๆเขาดูดีอะ
อ่า อืม อ่า
แบบว่า หุ่นท่าทางการแต่งตัวบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออผู้ชายคนนี้ดูดีอะไรอย่างเงี้ย
รวมๆอืม น้องโบวี่เนี่ยภาพลักษณ์จะดูออกเซ็กซี่เนาะแล้วก็จะมีข่าวแบบ แนวแบบว่าเรื่องเซ็กซี่เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย
เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย อ๋อไม่จริงเลย
ใช่ไหม
อืมไม่จริงเลยแต่แบบ
ด้วยภาพลักษณ์เนาะ
ใช่โบว่าเกี่ยวเพราะว่า โดยภาพลักษณ์โบสังเกตเห็นถ้าใครภาพลักษณ์เซ็กซี่จะมักจะโดนถูกจับว่าเป็นโยงใช่ว่าแบบเป็นคาสโนวีอะไรอย่างเงี้ย
โดนว่าเจ้าชู้ อ่าใช
มันเหมือน่แบบเป็น เป็นสีสันของการเล่นข่าวอะค่ะประมาณนั้นอะไรอย่างงี้แต่ว่าโบยอมรับในแง่ที่แบบว่าโบจะเป็นคนที่แบบเหมือนโบจะค่อยๆดูอะคือโบจะแบบดูให้แน่ใจก่อนแล้วก็
อ่า เนาะ อืม ค่อยคุยหรืออะไรอย่างงี้
ว่าชัวร์ไหม ว่าถ้าชัวร์ค่อยคบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โบมีความรู้สึกว่า
อ่า
ในระหว่างที่เรายังไม่ได้คบใครแล้วเราดูเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะดูคนที่ดีที่สุดหรือว่าคนที่เหมาะกับเราที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าคือดูลักษณะนี้ก็คือคุยกัน
เออ ทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อ่าความรู้จักเฉยๆเออ
ใช่คุยเป็นเพื่อนคุยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็ไม่ผิดนะ
ประมาณนั้น เออก็โบก็จะมองแต่ไม่โบไม่รู้ว่า
เขาจะมองว่าเรา
คือ คนเราทัศนคติมันไม่เหมือนกันนะคะแต่คือถ้าอย่างนี้ก็คือโบก็มองว่าเป็นเรื่องปกติแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะมองว่าอันนี้คือเจ้าชู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
โดยเฉพาะผู้ใหญ่อันนี้โบก็ไม่แน่ใจเพราะโบไม่รู้ว่ารุ่นแม่เรากับรุ่นเรามันคนละอย่างกันแล้วแม่เล่าให้ฟังว่าสมัยแม่สาวๆนะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผู้ชายจีบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็เออ
อืม อืม
มันก็ไม่ค่อยเหมือนรุ่นเราเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
<laughs> ไม่เหมือนหรอก คุณแม่คุณพ่อพี่อ๋อมเขาก็จะเป็นแบบว่าคบคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็แต่งงาน
เขาทำได้ยังไงเนาะ <laughs> หมายถึงว่าเดี๋ยวนี้แบบเหมือนคนไม่ค่อยทนแบบหรือเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออเดี๋ยวนี้ ความอดทนต่ำ ความอดทนแบบว่าน้อยลง ความอดทนของการแบบแก้สถานการณ์ต่างๆนะพี่อ๋อมว่านะ
อืมโบไม่แน่ใจโบยังไม่ได้แต่งงานเลยไม่รู้
ด้วยสังคมด้วยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะ
<laughs> ต้องลองแต่งงานดูก่อนถึงจะค่อยหาได้ว่าเอ๊ะทำไมนะอะไรอย่างงี้
<laughs> เหมือนถูกลอตเตอรี่แหละพี่อ๋อมว่า
<laughs>
ถ้าเกิดว่ามองความรักเป็นอาหารนะคะ
ค่ะ
อย่างน้องโบวี่มองเป็นเมนูไหน
โหคำถามยากจังเลย
ยากไหม
โบมองเป็นของหวานแล้วส่วนใหญ่ไอติมเค้กช็อกโกแลต <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ไอติมเหรอ อืม อ่าผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะชอบเป็นแบบว่าเมนูของหวานเป็นพวกอย่างนี้เนาะ
อื
เค้กไอติมอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ได้เป็นวันเลยนะทั้งวัน
ม อืม กล้วยเชื่อมก็ได้อะกล้วยเชื่อมก็ได้
กล้วยเชื่อม <laughs> ของไทยนิดนึงอย่างนี้
นิยมของไทยหน่อยอร่อยอร่อยอืม อืม
แล้วอย่างแบบผู้ชายแบบไหนที่น้องโบวี่คิดว่าแบบเอออันนี้แบบนี้เราไม่ชอบเลย คนแบบเนี้ย นิสัยแบบเนี้ย
เห็นแก่ตัว
อืม
อืม คือถ้าแบบว่าผู้ชายถ้าเป็นในแง่ของนิสัยนะคะผู้ชายที่โบชอบก็คือว่า หนึ่งมันต้องเข้ากันได้ในแง่ของทัศนคติ
อ่าจริง อืม
การมองโลกสำคัญมากการมองโลกการใช้ชีวิตอ่ะ
อืม อืม
มันจะต้อง
ไปด้วยกันได้อ่ะ
ไปด้วยกันได้ใช่ถ้าแบบมองไม่เหมือนกันคิดไม่เหมือนกันหรือพื้นฐานต่างกันมากบางทีคุยกันไม่รู้เรื่องจริงๆคบได้แป๊บเดียวแล้วก็เออไม่ไหวคุยไม่รู้เรื่อง
อ่า อืม การศึกษามีส่วนไหมคะ การศึกษาณที่นี้คือไม่ใช่เกี่ยวกับแบบเหมือนกับเรียนจบหรืออะไรนะเหมือนกับว่าวุฒิภาวะในการเนาะเนาะมา
อืมอืม วุฒิภาวะใช่ก็จะมีส่วนถ้าคน
เนาะวุฒิภาวะ
อย่างเด็กๆอย่างเงี้ยถ้าแบบ เมื่อก่อนอาจจะคบได้นะเด็กๆสมัยที่เรายังเป็นเด็กกว่านี้นิดนึง
อืม อืม
คบเด็กๆคนที่อายุน้อยกว่าอย่างเงี้ยรู้สึกว่าคบได้
อืม
แต่ถ้าตอนนี้ให้คบแล้วคือเรารู้สึกว่าเราก้าวข้ามความเป็นเด็กแล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังก้าวข้ามมาเป็นผู้ใหญ่อะพอไปให้เจอเด็กๆก็จะโอ้คุยไม่รู้เรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เคยไหมคะเคยแบบว่าคบคนที่อายุน้อยกว่าไหม
เมื่อก่อนเคยอ่อนกว่าตั้ง4 ปี
อืม
แบบโบแบบสมมติว่าโบ21อะไรเงี้ยเขาแบบ17 18อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นแต่ตอนนั้นก็ยังคบได้คบตั้งนานคบตั้ง3
อ่าก็เด็กอ่ะ
ปีเนี่ย 2-3 ปี
โห
ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นตอนนี้คง
โหคบนานนะเนี่ย
ใช่ใช่
อืมอืม
อย่างเมื่อกี้ที่ถามว่าไม่ชอบแนวไหนก็คือคนที่แบบผู้ชายที่เห็นแก่ตัวนึกถึงแต่ตัวเองหรือว่าตัวเองมาก่อน
ไม่ดูแลตัวเองไม่ดูแลเราเลยอย่างเงี้ย
มันจะโดยรวมๆ ในการใช้ชีวิตเราจะเห็นเลยไม่ใช่แค่เราหรือกับคนอื่นหรือกับอะไรอย่างเงี้ยในการใช้ชีวิตของเขาอะค่ะ
ก็จะเห็นเลย
ก็จะ ใช่ก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวเลยหรือขี้อวดอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อ่า เคยเจอไหมคนขี้อวด
บ่อยจะตาย
จริงเหรอ
ไม่เคยหรอ
อืมอวดถ้าเกิดอวดจริงๆพี่หลงไม่ค่อยเจอบ่อยเท่าไหร่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบแนวแบบเมาเมาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบขี้เก๊กอะไรเงี้ยจะเจอไม่ไหวนะอย่าอวดเลยไม่ต้องอวดหรอกอยู่เฉยๆอืม
อืมเออ ใช่ใช่ ถ้ามีก็อยู่เฉยๆจะดูคูลกว่าเยอะเลยดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เอาอย่างนี้แต่ว่าวันนี้พี่อ๋อมมีของมาอวด
จริงเหรอคะ
เป็นของหวาน
จริงเหรอ
อืมมีมาอวด
ดีเลยอยากกินอยากทานค่ะ
ดีไหมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปทำให้น้องโบวี่ทานนะคะ
โอเคค่ะ
ช่วงหน้า
Comme
เมนูของหวานในวันนี้นะคะเป็นแอปเปิลผัดเนยไอศครีมค่ะง่ายมากๆนะคะเราก็จะมีแอปเปิลค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาแอปเปิลของเราเนี่ยนะคะไปผัดกับเนย
Comme cette pluie obsédante que s'acharne sur toi, sans arrêt ce rêve fou me hante toi, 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 tout le jour, toute la nuit. Rien que toi, toujours, toujours, j'en suis ébloui.
เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะคะ
Que tu sois au loin, qu'importe,
แอปเปิลผัดซอสไอศครีมหน้าตาน่า
puisqu'en moi tendrement je t'emporte.
ทานมากๆเลยเดี๋ยวไปเสิร์ฟน้องโบวี่กันนะคะ
Oh mon amour, nuit et jour, sans répit, le jour, la nuit, le désir comme un démon me hante.